เช้านี้มีแดดดีครับที่สวนพี่กบนะพอมีแดดปุ๊บเนี่ยเราสังเกตเลยว่าต้นไม้นะครับ ทุเรียน ใบเงา นะ เขียวเงางามมากนะครับ นี่คือสวนที่ไม่เคยฉีดยาฆ่าแมลงเลยนะโดยใช้สารเคมี นะก่อนหน้านั้นอาจจะใช้ชีวภัณฑ์บ้าง แต่ตอนหลังนี้พี่กบไม่ได้ใช้อะไรเลยนะ อันนี้คือสิ่งที่ผม ประทับใจนะพอใจและ ภูมิใจกับการทำเกษตรสไตล์พี่กบที่เวลาน้อยนะครับ ก็ดูเท่าที่เราดูได้นะครับ ผมปลูกผสมผสาน นะเพื่อนๆเห็นไหม น้ำดำบัวฉีนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆเห็นไหม นี่ฮะทุเรียนน้ำดำเนี่ยปลูก อายุ2ปี2ปี2เดือน2ปี3เดือนนะกำลังขยับเข้า3เดือน นี่ฮะ หลายๆคนติดตามพี่กบเนี่ยก็จะเห็นเลยว่าแปลงพี่กบเนี่ยเพิ่งปลูกไม่นานนี่เองนะครับ ผมให้ดูนะ ก็ <coughs> ผมให้ความสำคัญกับปุ๋ยอินทรีย์คำว่าปุ๋ยอินทรีย์คืออะไรครับ คือพวกมูลสัตว์ที่ผ่านกระบวนการหมักหรือ นะฮะพวกเศษวัสดุที่เป็นอินทรีย์วัตถุนะครับ อย่างพวกใบไม้พวกอะไรต่างๆ ที่พี่กบเคยทำแล้วก็ นั่นแล้วก็เอามาหมักเอามาอะไรแล้วค่อยเอามาใช้ในสวนนะครับเพื่อนๆเห็นไหม นี่คือสิ่งที่พี่กบอาจจะมองว่ารกนะเพราะพี่กบปลูกผสมผสานไง นะฮะมะละกอของพี่กบเนี่ย ยอมรับว่า ต้องขอบคุณตัวเองที่ปลูกมะละกอนะพี่กบได้มะละกอเนี่ยเก็บเกือบทุกวันนะมะละกอเนี่ย ทั้งที่เราไม่ได้ปลูก เยอะแยะอะไรมากมายนะปลูกประมาณ100ต้นนะครับ ก็มีเสริมบ้างนะมีฮอลแลนด์มีแขกดำแต่ว่ามะละกอเนี่ยพี่กบก็ปัจจุบันนี้ยังส่งตลาดได้ นะถึงแม้ว่าล้มแบบนี้ก็ไม่เสียนะฮะเขาก็ยังมีลูกอย่างเงี้ยนะครับเพื่อนๆนี่ฮะ เนี่ยฮะดูต้นที่สูงก็ยังมีลูกอยู่ บางต้นก็มีการ ล้มไปบ้างนะครับ แต่ก็ไม่เสียหายเพราะว่าเราก็ไม่ได้โค่นตัดโค่นทิ้งอะไรดูมะละกอพี่กบเพื่อนเห็นไหม เนี่ยฮะ คือปุ๋ยอินทรีย์ แต่ก็ไม่ได้ว่าใช้อินทรีย์ล้วนนะครับพี่กบก็ใช้ ปุ๋ยเคมีสูตร 15 5 20 ผสมด้วยพี่กบก็หันมาใช้ ยาจับใบเมื่อประมาณ2ปีที่แล้วนะครับ แล้วก็ใช้ตัวนิวทริแพลนเมื่อประมาณ2ปีที่แล้วนะครับ พ่นทางใบ นะตัวของแอมเวย์นะครับ คือพี่กบซื้อมาครบเซตเลยนะของแอมเวย์มีทุกตัวเลยพี่กบก็ซื้อมาใช้มาประมาณ2ปีที่แล้ว ตอนแรกว่าจะหันมาใช้ ตัวน้ำหมักนะครับจุลินทรีย์ด้วย แต่พี่กบไม่สะดวกนะฮะเราจะมาหมักแล้วก็มาใช้ซึ่งพี่กบเจอปัญหาอย่างหนึ่งก็คือเชื้อโรคอย่างอื่น ที่มันเข้ามาอยู่ในน้ำหมักที่เราหมักด้วยนะครับ มันกลายเป็นว่ามันจะมีปัญหาเรื่องพวก เชื้อราขึ้นตามมาด้วยนะครับ ก็เลยไม่ได้ใช้ พวกจุลินทรีย์เป็นเรื่องเป็นราวนะครับแต่ว่า หันมาใช้ ตั้งแต่หันมาใช้แอปซ่าเป็นยาจับใบแล้วก็เสริมประสิทธิภาพ แล้วก็ใช้ซอยพลัสนะทางดินนะฮะเพื่อนก็จะเห็นว่าใบทุเรียนของพี่กบเนี่ยเป็นแบบนี้ เนี่ยนะครับดูฮะทุเรียน ไม่ได้ ถามว่าลงทุนเยอะไหมนะฮะพี่กบไม่ค่อยได้ลงทุนอะไรมากนะคือใช้ผลิตภัณฑ์ของ นิวทริแพลนท์ มาเนี่ยแอปซ่ามาแค่นั้นเองซึ่งโอ้โหซื้อมา เซตเดียวเนี่ยใช้มาร่วมๆเกือบ2ปี นะครับปีกว่าแล้วนะฮะยังไม่ได้ซื้อใหม่เลย แล้วก็เริ่มมีมาซื้อใหม่ตัว48 18สะสมอาหารนะก็มีบ้างแต่ว่าไม่ได้เยอะแยะมากมายนะฮะ นี่ฮะคือพี่กบพาเพื่อนๆดู ความ อุดมสมบูรณ์บริเวณ ในสวนของพี่กบเช้านี้นะครับเพื่อนๆ คือทำเกษตรนะครับ ตอนนี้ผมยังไม่เห็นผลนะผลผลิตของทุเรียนให้เพื่อนๆดูนะฮะแต่ผมคิดว่ามันคงไม่เหนือ กว่าความสามารถของเราที่เราใช้นะแนวทางนี้นะครับ เรามั่นใจนะว่าทำเกษตรนะถ้าเรามีทิศทางที่ถูกต้องนะครับไม่สเปะสปะ นะครับเราจะได้ทุเรียนที่เติบโตนะเรื่องดินนะตอนนี้ผมสรุปในเบื้อง ในขณะนี้นะว่าการทำยกโคกทุเรียนนะ มีความจำเป็นเมื่อก่อนผมคิดว่ายกโคกทำไม วันนี้พื้นที่การปลูกทุเรียนของแต่ละที่นะเขาเรียกว่า ถ้าเอาดินเดิมนะครับ เรื่องของระบบน้ำ การ เรียกว่าการ slope ของพื้นที่เพื่อระบายน้ำเนี่ยสำคัญมากถ้าที่แปลงใดเป็นที่ถมแล้วก็ไม่มีการระบายน้ำที่ดี นะที่แปลงนั้นนะครับจะมีปัญหาทุเรียนออกดอกช้านะครับ ถ้าเราอยากให้ทุเรียนเราออกดอกดีนะครับเราจะต้องมีการยกโคกทำให้ ดินไม่อมน้ำนะครับอันนี้สำคัญมากๆนะครับเพราะนั้นมันต้องมีการยกโคกแล้วก็ทำให้ ทุเรียนบริเวณโคกเนี่ยดินเขาไม่แน่นเกินไปนะยกโคกก็ดีนะครับแต่อย่าไปเอา ดินมายกโคกก็ต้องเอาหน้าดินจะดีนะครับหรือดินลูกรังที่มีธาตุอาหารบ้างนะครับ แต่ถ้าเราไม่ยกโคกเลยระบบการลาดเอียงของดินจะต้องดีอย่างเช่นดินเชิงเขา ดินที่มีเป็นเนินเตี้ยๆแล้วก็มีความลาดเอียงอันนั้นไม่ต้องยกโคกก็ได้นะแต่โดยหลักแล้วเราจะไม่ค่อยเจอที่ดินแปลงแบบนั้นส่วนมากจะเป็นพื้นที่ราบนะเป็นพื้นที่ราบนะครับ แล้วมันไม่มีความลาดเอียง เราต้องอาศัยการยกโคกเพื่อยกพื้นโคนทุเรียนตรงนี้ให้สูงกว่าดินปกติ เพื่อการระบายน้ำที่ดีเพื่อให้ดินมันโปร่งและร่วนซุยนะฮะน้ำซึมเข้าไปใต้ดินแล้วก็คือชั้นดินลึกขึ้นนะถ้าเรายกโคกชั้นดินมันก็จะลึกขึ้นนะครับทำให้ทุเรียนสามารถ รากทุเรียนสามารถลง ชอนชัยลงทั้งการ เป็นการ จับตัวเป็นโครงสร้างทุเรียน ไม่ให้ยึดโยงดินไว้ให้ไม่ให้ล้มง่ายและก็ขณะเดียวกันมันก็สามารถรากสามารถชอนชัยหาอาหารได้ นะครับอันนี้คือเรื่องของดินนะการยกโคกเป็นเรื่องจำเป็น ถ้ามีโอกาส คือถ้าที่โดยปกติเนี่ยควรยกโคกนะฮะแต่ถ้าที่ลาดเอียงอาจจะไม่ยกโคกก็ได้อันนี้พี่กบได้ แนวทางที่เห็นแนวทางนะฮะการ หลายๆรูปแบบนะที่เขาปลูกทุเรียนนะครับ นะครับพี่กบก็ล็อกนี้ก็จะมีการยกโคกนิดหน่อยนะตามงบประมาณนะ ก็2เที่ยวรถนะรถเที่ยวละ500ก็คือโคกนี้ก็เที่ยวละ1,000อันนี้พี่กบลงทุนเที่ยวละ1,000นะครับนี่นะครับเที่ยวละ1,000ก็ได้ประมาณนี้เพื่อนๆพี่กบพาดู ทุเรียนในช่วงนี้นะครับ นี่ฮะก็ปลูกผสมผสานมันก็เลยทำให้ เรียกว่า แมลงก็ไม่รบกวนทุเรียนอย่างเดียวมันก็อาจจะรบกวนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นมะนาวนะครับทองหลางนะฮะทองหลางน้ำก้านแดงเนี่ยที่ปลูกไว้นะตอนนี้ทองหลางก็ปลูกไว้เยอะแล้วนะครับเริ่มมี เนี่ยทองหลางเนี่ยนะครับนะ แล้วก็มีหลากหลายนะครับ เนี่ยทองหลางก็ตัดกิ่งไปแล้วนะฮะ ไปชำหลายอย่างหลายครั้งแล้วก็ยังมีกิ่งขึ้นมาใหม่เดี๋ยวจะ ใช้ใบทองหลางเนี่ยสุมโคนทุเรียนนะครับเพราะนั้น วัสดุพวก อินทรีย์วัตถุก็จำเป็นในการทำสวนนะครับแต่ว่าเราไม่ต้องไปหาที่ไหนเลยนะฮะถ้าเรามีพวกเศษใบไม้ใบอะไรต่างๆหรือ อินทรีย์วัตถุที่เป็นตระกูลของกลุ่มของมูลสัตว์หรือปุ๋ยคอกนะฮะก็เอามาหมักใช้ได้นะเพื่อนๆเดี๋ยวกบให้ดูนะตอนนี้กบจะได้มะนาวอีกนะครับเห็นไหม เนี่ยช่องนี้มะนาวนะครับมะนาวมีอยู่30ต้นนะครับก็กำลังจะได้ผลผลิตนะครับเดี๋ยวตอนนี้ก็สะสมอาหารแล้วนะ มะนาวนะครับ นะครับ กล้วยมะละกออะไรต่างๆเนี่ยนะครับอันนี้มันปูเห็นไหมในกบมีทุกอย่างเลยนะครับ แล้วก็ทองหลางเนี่ยดูทองหลางปลูกมายังไม่ถึงปีนะครับปลูกฤดูฝนที่ผ่านมาดูเนี่ย นี่ทองหลางน้ำนะครับดูที่โตไวมากเลยต้นนี้นะครับเดี๋ยวต้องแต่งออกนะฮะเอาให้มันเป็นพุ่มๆเนี่ยตรงนี้นะครับเพื่อนๆพี่กบให้ดูนะพี่กบจะรกนิดหนึ่งนะฮะหญ้าจะไม่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้าแบบต่อเนื่องนะครับก็เอาเท่าที่ ไม่รกเกินไปนะครับ นี่นะครับเพื่อน มะละกอที่ล้มก็ไม่ต้องนี่เอามะละกอใบที่เป็นแบบนี้เพื่อนครับดึงออกเลยครับเราอย่าไป เนี่ยดึงออกเลยนะครับเพราะว่ามันจะ เรียกว่ามันเป็นผู้ใช้ละมันไม่ใช่ผู้สร้างแล้วนะครับ เราเอาใบ ที่เขียวๆไว้อย่างเดียวนะครับนี่เพื่อนๆ เนี่ยมะละกอก็ได้ประโยชน์นะเก็บได้เกือบทุกวันเลยพ่อค้าแม่ค้าต้องการทุกวันเลยมะละกอนะครับ แล้วก็อันนี้ นี่นะครับ แล้วอันนี้มัน5 นาทีก็ ไว้ได้นะครับเพื่อนๆ ก็ไม่รบกวนอะไรทุเรียนเรานะครับ ก็พาดูเนาะอันนี้ทองอันนี้คือมันปูนะครับพวกนี้เป็นพืชไว้ล่อแมลงนะครับ แล้วก็จะนะครับเห็นไหมทุกจุดเลยพี่กบจะแทรกทองหลางทองหลางเนี่ยตอนแรกก็คือจะเอามาทำน้ำหมักแต่ตอนหลังไม่จำเป็นแล้วจะเอาใบนะสุมโคนทุเรียนทำเป็นปุ๋ยพืชสดไป แล้วก็กิ่งก้านอะไรต่างๆมีประโยชน์นะฮะชำนะตอนกิ่งจำหน่ายขายต้นพันธุ์ได้อีกหลายอย่างนะครับในสวนทุเรียน เนี่ยมะละกอนะ ก็ <coughs> พี่กบ เอาใบออกก่อนนะครับนี่ น้ำดำโอ้โหเนี่ยเพื่อนๆดูมันดกจนขนาดนี้พี่กบเก็บไปประมาณสัก30 โลต้นนี้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวก็ดัน ไว้หน่อยนะเราจะไม่ให้คือรากให้อยู่ที่เดิมนะครับเดี๋ยวเลี้ยงใหม่เดี๋ยวมันจะ ยอดมันจะ ชูขึ้นมาใหม่แล้วก็ได้มะละกอเหมือนเดิมนะครับ ไม่สูงนะฮะแต่ต้นนี้ก็สูงไปแล้วนะครับ ก็อย่างนี้นะเพื่อนครับนี่คือบรรยากาศนะครับ พี่กบพาชม นี่ เนี่ยพี่กบก็เนี่ยมะละกอล้มก็ปล่อยให้ล้มไปนะต้องการให้ล้มอยู่แล้วนะเราจะได้ไม่สูงเกินไปเราก็ เก็บผลผลิตต่อไปได้นะครับส่วนใบมะละกอที่เหลืองๆเอาออกอีกนะครับเห็นไหมนะครับ เนี่ยเพราะมันเป็นผู้ใช้เราไว้เดี๋ยวมันก็กินอาหารนะครับ มาดูทางนี้นะครับ ทุเรียน เดี๋ยวดู นี่น้ำดำนะดูดิน้ำดำพี่กบเลยเบ้อเร่อเลยเนาะต้นสูง4 เมตรแล้วนะฮะ2 ปี 2 เดือนเพื่อนดูดิ นะครับมันแข่งกับต้นยางนานู่นนะยางนาอยู่ข้างหลัง เรามีที่ไม่เยอะนะครับ เราทำแบบพี่กบก็ไม่ได้ทำเชิงประณีตอะไรเพียงแต่ว่า เรารู้ว่าตอนไหนยังไงควรใช้นะอะไรแค่นั้นเองนะครับ ไม่ได้ว่าซื้อยาตามท้องตลาดแบบสเปะสปะไม่ใช่นะครับพี่กบเลือกใช้ของดี ไม่ได้ใช้ของถูกนะครับของที่มีประโยชน์นะไม่ได้เอาแค่ประหยัดอย่างเดียวเท่านั้นนะครับต้องมีประโยชน์ด้วยประหยัดแล้วต้องมีประโยชน์ด้วยนะเพื่อนครับ คือของ Amway เขาประหยัดและมีประโยชน์นะครับ นะฮะสินค้าที่เป็น Nutriplant เนี่ยสุดยอดมากนะครับ พี่กบพ่นทุก15 วันนะประหยัดไหมครับ พ่นยาพ่นฮอร์โมนทางใบทุก15 วันปุ๋ยทางใบนะ15 วันครั้ง นะคนอื่นอาจจะพ่นทุก7 วันนะพี่กบ15 วันครั้งนะฮะ คือเดือนละ2 ครั้งก็พอเนี่ยดูเพื่อน นี่ฮะมันก็ประหยัดนะ เรา เรามีแบบนี้เพื่อน เราจะต้องคือของดีอ่ะมันก็ นะผมอยากบอกนะใคร เชื่อก็เชื่อนะไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรนะสวนทุเรียนผมก็งามไปเรื่อยๆ นะครับ นะครับผมไม่ต้องการว่าเฮ้ย โน้มน้าวหรือพูดแค่ขายของนะครับถ้าไม่ดีผมไม่ขายต่อไปนี้อะไรที่ไม่ดีผมไม่ขายไม่แนะนำใครทั้งสิ้นนะครับ นะครับผมเป็นคนที่ตรงไปตรงมานะครับ นะครับไม่ได้ขายเอาเงินอย่างเดียวไม่มีเงินผม ก็อยู่ได้ถ้าเราพูดความจริงนะครับความจริงมันทำให้เราทำอะไรแล้วมันง่ายครับ นะครับ คนก็เชื่อมั่นนะครับนี่ดูอันนี้หนามดำเพิ่งซ่อม เนี่ยแปลงนี้ซ่อมนะครับแปลงนี้หนามดำซ่อมนะครับ ก็ถือว่า ก็โอเคอยู่นะโตขึ้นมาแล้วนะส่วนอันนี้นะครับ เป็นเพาะเม็ดนะฮะผมจะเอาหนามดำนะเสียบนะครับเดี๋ยวจะเอาหนามดำเสียบนะขึ้นมาอีกนะครับเนี่ยผมเพาะเม็ดไว้นะเพื่อนโอ้โหเนี่ยผมลืมเลยเพื่อนครับผมว่าผมลืมอะไร นี่ฮะผมเก็บแล้วผมลืมนะฮะแต่ไม่เป็นไรเป็นอาหารไก่ไปเลย เนี่ยดูไก่ได้กินนะฮะ นี่ครับมะละกอเนี่ยผมว่าเอ๊ะผมเนี่ยเพื่อน เดี๋ยว นะครับเนี่ยไก่มันกิน ไม่เป็นไรนะเรา เลี้ยงไก่ด้วยนะไก่ชอบนะครับ เนี่ยดูที่ผมลืมผมเก็บไหมเก็บเมื่อวานซืนนะ <laughs> ดูเพื่อนนี่คือความ ของมันเหลือเฟือในสวนนะครับ แต่ขายเกือบทุกวันนะได้ส่งให้แม่ค้าทุกวันอันนี้ให้ไก่กิน เนี่ยมะละกอเนี่ยให้ไก่กินนะครับเพื่อนดูดิหวานอร่อยนะครับมะละกอพี่กบเนี่ย นะครับมะละกอไม่เคยฉีดยาฆ่าแมลงนะครับ ดูอันนี้บ้างนี่ โอ้โหอันนี้ยังใช้ได้อยู่ โอ้ยนะฮะเดี๋ยวพี่กบ เอากลับไปนะไปปอกทานเองนะครับ เนี่ยคือสิ่งที่มันที่เรียกว่า ความประทับใจนะ สิ่งที่พี่กบทำไว้นะครับมันมี ความสุขก็อยู่ตรงนี้แหละเพื่อน หนึ่งเราต้นทุนน้อยนะครับผลิตภัณฑ์อะไรควรแลกควรจ่ายก็ควรจ่ายนะไม่ใช่ว่าโอ้ บางทีทำสวนทุเรียนหมดเป็นแสนลงทุนเป็นแสนเป็นล้านนะแต่ดันไปประหยัดการใช้ของถูกๆบางทีคุณภาพอยู่ตรงไหนไม่รู้นะครับถูกอย่างเดียวประหยัดอย่างเดียวแต่ไม่มีประโยชน์อะไรเงี้ยนะ ผมไม่ได้เน้นตรงนั้นผมเน้น ประหยัดแล้วมีประโยชน์ด้วยนะดูเพื่อน ดู ต้องประหยัดและมีประโยชน์ด้วยเพื่อนเนี่ยดู เนี่ย นะไม่เคยฉีดยาฆ่าแมลง ลองคิดดูเพื่อน นะครับเราประหยัดขนาดไหนนะครับ ก็ไม่ ลองทำก็ไม่รู้นะไม่ฉีดยาฆ่าแมลงนะบางคนนะโอ้โหปลูกทุเรียนปุ๊บฉีดปั๊บเลยนะซึ่ง เขาเรียกว่าความต้านทานของ พืชในสวนเราไม่มีความต้านทานเลยภูมิต้านทานไม่มีเลย ต้นนี้ยังไม่มีดอกนะครับ เดี๋ยว ผมให้ดูต้นนี้นะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวต้องดึงใบเห็นไม่ได้นะครับใบแบบนี้ผมดึงออกหมดเลยนะครับเพื่อนๆเพราะว่ามันเป็นผู้ใช้ นะครับ เนี่ย ผม เดี๋ยวผมพามาดูนะ อีกครั้งหนึ่งเดินชมนิดเดียวนะครับ นี่ผมมาดูตรงนี้เลยนะดอกยังอยู่ไหมโอ้ยังอยู่ นี่ฮะ เนี่ย เริ่มมีหลายจุดแล้วนะนู่น นี่เริ่มมีหลายจุดแล้วนะ ก็ไม่ได้ทำอะไรวันนี้ไม่รดน้ำนะครับเพราะว่าเมื่อวานมีฝนตกตอนเย็น อันนี้มีแขนงอ้าว อันนี้มี ดอกแบบนี้ โอ้มีหลายจุดแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวค่อยว่ากันนะใจเย็นๆ เนี่ย พาดูนะครับ ทองหลางน้ำนะครับก้านแดง พาดูบรรยากาศนะฮะเช้านี้เนี่ยทองหลางน้ำปลูกไปอ่ะผมให้ดูต้นนี้เพื่อนๆอันนี้ผมทดลองไว้นะครับผมไม่ทำอะไรเลยผมปล่อยให้หญ้า สุมโคนในโคกนี้รกเต็มไปหมดเลยนะครับผมเอากิ่งไม้เอากระสอบทิ้งกองไว้ตรงนี้เพื่อนดูนะครับอันนี้ต้นเดียวนะอันนี้หนามดำต้นนี้ ไม่ดีเลยตอนแรกเลยนึกว่ามันจะไม่รอดนะครับ ก็นี่ผมไม่ได้ทำอะไรเนี่ยหญ้าคาเต็มเลย เนี่ย ทดลองดูนะทดลองเฉยๆนะเพื่อนครับดูฮะ เนี่ย ทุเรียนก็งามมากนะครับ นู่นสูงนู่นนะครับเพื่อนๆอันนี้คือสิ่งที่ผมทดลองดูนะจริงๆถ้าเราไม่ซีเรียสนะปลูกทุเรียนแบบนี้ก็ได้เพื่อนๆเพราะยังไม่ทำอะไรมากเลยกิ่งยังไม่ต้องไปแต่งมากนะครับ เอาเท่าที่จำเป็นนะยังไม่ต้องไปทำอะไรมันมากดูพี่กบ ปล่อยหญ้ารกแบบนี้เลยอันนี้โคกเดียวทดลองเฉยๆนะครับเพื่อนครับ เราอยากรู้เราก็ทดลองเลยนะครับ นี่ฮะดูนะฮะนี่น้ำดำต้นนี้นึกว่าจะไม่รอดนะครับเป็นต้นซ่อมนะต้นนี้คือต้นซ่อมนะเพราะว่ามันอยู่ในโซนของเนี่ยนกหยิบอยู่โซนนี้นะพี่กบเคยปลูกต้น400ไม่รอดก็เลยเอาน้ำดำมาซ่อมไว้ อันนี้คือการทำปลูกแบบ ปล่อยให้รกรุงรังนะฮะเพื่อนๆนี่ครับดูหญ้าเต็มไปหมดเลยนะผมไว้โคกเดียวทดลองโคกเดียวเองนะครับมีกิ่งไม้มี กระสอบปุ๋ย ขี้เป็ดแกบอะไรต่างๆเนี่ยผมเอากองนี้ทั้งหมดเลยนะอยู่นี่เลยเห็นไหมนี่ นะครับ ก็รกหน่อยนะฮะแต่ทดลองว่ามันจะเป็นยังไงมันจะป่วยไหมมันมีโรคไหมนะครับ ก็ไม่เห็นเป็นไรนะเนี่ยเพื่อนครับดูมะละกองามเลยนะโคนมะละกออยู่ตรงนี้ นะก็นี่ครับ นี่ฮะดูผมให้ดูนะฮะนี่ ต้นนี้นะครับ ก็เช้านี้นะครับก็ให้คลิปเพื่อนๆดูประมาณนี้คนที่แบบ ติดตามพี่กบและอยากเรียนรู้ความเปลี่ยนแปลงความเป็นไปนะครับ ผมทำหลายแบบนะครับ อันนี้คือทิ้งให้มันเป็น ป่าเลยนะครับหญ้านะรกเลยนะครับเพื่อนๆแล้วก็มีพวกเศษกิ่งไม้อะไรกองเต็มไปหมดเลยนะดูกระสอบปุ๋ยนะฮะตรงนี้ ก็ คลิปนี้นะก็ ต้นนี้ให้ดูนะคลิปเป็นต้น ท้ายสุดในคลิปนี้นะครับ <laughs> นะ แล้วพบกันนะครับ ใน การ ชมคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ